พัก 013 ภาค 2
พัก 013 ภาค 2เหี้ยมันจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยฉันฝันหน่อยนะ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย กูไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อนเลย ไอ้ต้อมไอ้ต้อมตื่นเร็วไอ้ต้อม
ก็บ้านเราไงวะ
เฮ้ยแต่มึงลองลืมตาดูก่อน
เออก็ได้เฮียที่ไหนอ่ะ ตินทำไมเขามีปืนวางให้เราด้วยวะ
ฮะ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
มึงพร้อมไปล่าผีตัวนั้นกับกูยัง
พร้อมแล้วอ่ะ
ไปเว้ย ไอ้ติน มึงจะไปแน่วะ
มาทำกับเราสองรอบแล้วไม่เอาไม่ได้เว้ยเราต้องไปป่าเท่านั้นถึงจะรอด
นั้นเราไปเลยป่ะ
ไปเลย
ไปเว้ย
ที่นี่แหละที่มันน่าจะอยู่ ไปกันเถอะ
กูพร้อมไปล่ามันแล้ว
พร้อมแล้วจริงเหรอวะ
กูพร้อมมึงพร้อมยัง
พร้อมแล้วว่ะ
ไปเว้ย
ไปกัน
เต้นตามมาเว้ย
ไปเดี๋ยวไป ไปที่สะดุดล้มมา โอ๊ยโอ๊ยดอมช่วยกูหน่อย ขอบคุณมากเลย ไปเว้ยไปกันต่อไป
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไปกันเลย
Action
ตอม
แต่วะ
ขอลองขึ้นไปดูตรงนี้ก่อนนะเผื่อมันจะอยู่แถวนี้
ได้เว้ย Action เฮ้ยมึงจะไปจริงเหรอวะ
ถ้ามึงไม่ไปมึงก็ไม่เห็นมันแล้วมึงจะไปจมแร้เจ้าขามึงก็ได้
เออ
ตามมา นี่ตอม เราอาจจะได้จุดนี้นะ เอาไอ้เหี้ยตอมหาย ไอ้ตอม ของไอ้ตอมอยู่ไหนอะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแดงๆเฮ้ยเอาหายไปแล้ว เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย ใครเนี่ยไอ้ตอมเนี่ยไอ้ตอม
ไม่ใช่ตอม
ไม่ใช่ตอมเหรอ ง่ายจริงขึ้นมาดิวะ มันจะเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ยอย่าขึ้นมานะเว้ย เฮ้ยมา แล้วกูยิงอย่าเข้ามาไม่เอากูยิง สัตว์ มึงจะออกหรือไม่ออก
ยอมแล้ว
มึงก็ออกไปซะ นี่กูยิงจริง ออกไป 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 ไป
อะไรวะตินมึงถีบกูทำไมวะ
เรื่องมันยาวน่ะ
ไม่ใช่มึงก็หันหน้าเข้า
เอาไอ้ชิ เออไอ้ตอม ไอ้เหี้ยว่ามันจะแบบ ถึงไอ้นั่นน่ะ กว่าจะถึงป่านั้นน่ะ โคตรยาวไกลเลยว่ะเพราะที่เนี้ย สวยมันอลังการมากเลย เอ้ย ไอ้ตอมตอบกูหน่อยดิไอ้ตอม เฮ้ย ไปไกลยังอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  อย่าเข้ามา อย่า อย่าเว้ย เฮ้ยอย่าเดี๋ยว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 ยอมแล้วยอมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ย ยอมเว้ย อ้าว จะออกแล้วไม่ออกงั้นก็ยิงจริง
ไม่ออก
ไม่ออก ไม่ออกใช่ไหม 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 ออกปะเนี่ยไอ้ จะดีนะโดน หยุด เฮ้ยหยุดเอาไว้ ไปไหน อย่า ไม่มีทางหนีแล้ว
กูยอมแล้ว
นั่งลง ออกร่างมันไปแล้ว
อะไรวะติ
เรื่องมันยาวน่ะ
ไปเถอะไป
ไปกันต่อ
อย่าปืนก่อน
สัน ไอ้เต้น เราจะไปถึงสะพานเลยปะเฮ้ยไอ้เต้นไอ้เต้น มึงเป็นไรเนี่ย
กูไม่ใช่ตีน
มึงเป็นใคร
กูไม่ใช่ตัวอื่นไม่กูก็ตีนเว้ย
เอาไอ้สัตว์แล้วมึงใครเนี่ย ฮะ มึงจะตอบหรือไม่ตอบว่ามึงผีอะไร ฮะ
กูยังไม่ออก
ฮะ ฮะ ตอบยัง ฮะ ออกยัง
ไม่รู้เป็นอะไรวะ ยังจำได้อยู่เลยเมื่อกี้กูยังต่อยหน้าตัวเองหนึ่งทีอ่ะ
จริงเหรอ
เออไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
กูเห็น แล้วกูเห็นจะๆเลย
ว่ากูเป็นอะไร
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังอีกทีนึงเรื่องมันยาวจริงๆนะเว้ย
โอเคโอเค
ไปค่อยๆไปไป ติน
ทำไมปืนไปงั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมปืนไปงั้น โอ้โห โอ้โหปืนโอ้ ปืนที่รักกูพังหมดแล้ว เออขอยืมปืนหน่อยหน่อย เออขอยืมปืนหน่อยนะ ได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เป็นอะไร เฮ้ย เป็นอะไร
เปล่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิ ไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆ
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเดินเข้าไปในป่าดูสิเดินเข้าไปในดง ให้ตำจริงๆกลับมาแว่นจะไม่หาย ยังไงภารกิจเนี้ยมันก็ต้อง ไม่สำเร็จอยู่แล้ว มันต้องแว่นไม่หายดิ ถึงว่าจะเป็นไอ้ตอมตัวจริงใช่ไหมทุกคน ใครไม่ได้ไม่เชื่อว่าเฮ้ยเฮ้ยตอมไอ้ตอมอุ้ยชิบหายปืนอุ้ยตาย
ปกติเห็นไหมกูเดินเข้าไปแล้ว
อาจจะ ปกติจริงเปล่า
ปกติจริง
จริงดิ
เรื่องจริง
ไม่ได้โม้ใช่เปล่าฮะ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
เฮ้ย เชื่อได้จริงวะเนี่ย
จริง
ถามจริงดิ
จริงเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วทำไมถึงแว่นหาย ฮะ
กูไม่รู้
แล้วแว่นหายไปไหนล่ะ
กูไม่รู้จริงๆ
อ๋อเหลือ มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้กินซึ่งเป็นของที่น่าจะอร่อยสำหรับเองนะ ลงไปดิ โซ อันดับ
มึงทำกูทำแล้วเพื่อน
ใครเพื่อนเอง เพื่อนอย่างไหนบอกมาฮะ เพื่อนนั้นน่ะ
กูไม่รู้
บอกว่าเพื่อนฉันอยู่ไหน
กูไม่รู้จริงๆ
ก็เพื่อนฉันอยู่ไหนอะบอกมาสิ
กูไม่รู้ ว่ามันไปไหนแล้ว
โถ มึงไปหาเพื่อนกูให้มันมากลับมาที่เดิม เข้าดิสัตว์ ฮะ
ฮะ
เข้าไปดิ ไปนั่นเข้าไปในดงป่าพ่อแม่ เข้าไปเลย เราไปหาตามหาเพื่อนฉันให้ด้วยเฮ้ย
กูเจอแต่หมา
อ๋อ หมา เข้าไปสักทีเถอะนะ เข้าไปสักทีเถอะ แต่ละวันนี้แต่ละมื้อแต่ละเดี๋ยวเจอแต่เรื่องแย่ๆ เฮ้ยมึงอะตอมเหรอมึงไม่ใช่ตอมแน่ๆเลย
ใช่ มึงเห็นกูไหมกูมีแว่น
ก็เมื่อกี้มันมีคนใส่
อะไรมึงมองอะไร
ก็เมื่อกี้มันคนมีใส่คนใส่เสื้อเหมือนมึงอะ
จริงป่ะ ไหน
จริง
อยู่ไหน
มันน่าจะหายไปแล้วแหละ
มันไปไหนไม่มีใครใส่เสื้อเหมือนกูหรอก
ว่าเรากลับดีไหม
นอกจาก ผีที่เราตามหา ทำไมมึงไม่จัดการมันไปวะ
กูไม่รู้
มึงเจอมันมึงเห็นมันมึงไม่จัดการมันไป
กูไม่รู้ดิกูเตะมันไป 2-4 รอบแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย
แล้วจะเอาไงต่อดีวะ ถ้ามันยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตายอ่ะได้
ถ้ามันหายไปแล้ว แสดงว่า มันต้องอยู่ที่บ้าน ไปเว้ย เฮ้ยตินถ้าเกิดเรากลับบ้านไปแล้วเราไม่เจอมันอ่ะ เราจะเอาไงต่อวะ
น่าจะไม่อยู่นี่แล้วแหละ
ถ้าเรากลับบ้านไปแล้วเราไม่
เฮ้ย
มึงยิงอะไร
ที่บอกกูเห็นใครแวบไปแวบมาเมื่อกี้ มาต่อเถอะ
กลับต่อเลยวะ
ตอนนี้ก็เฮ้ยไอ้ตอง กูคิดว่าน่าจะไม่อยู่บ้านแล้วว่ะ มึงตอบกูหน่อยดิ เฮ้ยตอบกูบ้างดิ เราจะ แต่อะไรน่ะ อย่าบอกนะว่า
ไม่ใช่ตรง
มึงไม่ใช่ตอม มึงไม่ใช่ตอมอีกแล้วอ่ะมึงไม่ใช่ตอมอีกแล้วรถ นี่ ถ้าไม่ใช่ตอมจริง มึงจำไว้ถ้ามึงไม่ใช่ตอม อุ้ย อุ้ย กูคงได้ลามึงวันนี้แน่เลยสัตว์ คนได้ลามึงวันนี้แน่เลย ไอ้เหี้ย ถ้ามึงเก่งจริง กูว่ากูได้ลาวันนี้แน่เลยไอ้เหี้ย ฮะ
มึงกล้ายิงมึงก็ยิง
แน่ใจ
แน่จ้ะ
เดี๋ยวกูพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วกัน ไปดิ ไป ออกยัง ออกสักทีเถอะยังไม่ตายได้ไงเว้ย
อะไรวะติน
ไม่ตายหรอ
อะไรอะติน
เมื่อกี้กูเผยยิงหัวลงไป ยังไม่ตายแปลว่ามึงเป็นผีเหรอ
ไม่ ในหัวกูไม่มีแผลเลย
อาจจะ เออจริงว่ะ
อย่าบอกนะล่ะเมื่อกี้ที่มึงเห็นน่ะ มันคือผีที่ปลอมตัวเป็นกู
แต่เมื่อกี้กูยิงไปแล้ว แล้วกูใส่กระสุนด้วย
แล้วทำไมกูถึงไม่ตาย
มันหายตัวได้ปะ
จะบอกนะเป็นผีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กลับมาว่ะมันก็ใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย
เออไป เดี๋ยวมันออกมาหมดทั้งป่าเลยไป
บ้าน
กลับบ้านแล้ววะ
เออ
ครับกลับบ้านไปก่อนเลย
เออ
ว่า
ก็ได้
เดี๋ยวมันยังไม่เห็นเห็นไหมมันไม่อยู่เจอแค่กลับบ้านไปก่อนเลย
ฉัน
เฮ้ยไม่อยู่วะ เฮ้ย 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 ใจมากเลยเมื่อกูจะได้เจอกันอีกแล้ว